ค่ะ อันนี้เป็นภาพหลักฐาน แล้วก็อันนี้เป็นภาพสลิป การโอนเงินจาก จากบัญชีบัญชีแฟนของน้องเกดเข้าบัญชี แฟนน้องเกดเข้าบัญชีน้องเกดอันนี้เข้าไปสี่พันแล้วก็ มีการกดเงินถอนเงิน ออกอะค่ะสี่พันคือซึ่งเป็นเวลาที่ใกล้เคียงกันด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีหลักฐานเพิ่มเติมก็คือเป็นภาพกล้องวงจรปิดที่หน้าตู้
อืม
เอ ที เอ็ม ด้วยค่ะ
ทางผู้จัดการ โอเคไปเดี๋ยวขึ้นไปเลย ไปเดินเดินขึ้นไปเลย
อ่าก็คือ
รายการ
หนูอะเป็นเจ้าของร้านค่ะ เป็นเจ้าของร้านขายใบกระท่อม ก็ วันเกิดเหตุอะประมาณเกือบหกโมง มีสายเข้าจากพนักงานร้านเป็นพนักงานขายนะคะ ชื่อน้องเกดโทรไปแล้วก็ โทรไปแจ้งหนูว่า มี มีผู้ชายสี่คน แต่งตัวแบบคล้ายกับอสแต่แต่ไม่ทราบว่าเป็นอสหรือว่าเป็นเป็นเจ้าหน้าที่ของของหน่วยงานไหนอะค่ะ คือไปที่ร้านแล้วก็ เข้าไปคุยกับน้องที่ร้านก็ ไม่ไม่ได้คุยรายละเอียดอะไรเยอะอะค่ะ แต่ว่าก็ขอค้นตรวจค้นโดยที่ว่าไม่มีเอกสารอะไรแสดงให้ให้ทางพนักงานทราบว่ามาทำไมอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
ก็พอไปถึงหน้าร้านก็อันนี้คือหนูอะฟังจากที่น้องเล่านะคะ หนูเองก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่หนูอะเป็นเจ้าของร้าน น้องก็โทรไปเล่าให้ฟัง ก็ยกลังไปยกลังขึ้นรถ แล้วก็ ในลังอะมีน้ำกระท่อมอยู่ประมาณสิบสิบสองขวดค่ะ ยกยกลังขึ้นรถไปแล้วก็พาพาน้องไป แล้วก็มีลูกของน้องอีกสองคนคือเป็นเด็ก ก็ออกไปจากที่นั่นแล้ว แล้วก็ ไปที่กองร้อยค่ะ กองร้อยซึ่งหนูก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นกองร้อยที่ไหนอะไรยังไงแต่เป็นผู้ชายสี่ที่มาที่มาด้วยกันอ่ะสี่คนมากับรถกระบะที่ลงมาหน้าร้านอ่ะสามคน
อืม อืม
ผู้ชายที่ว่ายังอีกอีกอีกหนึ่งคนอ่ะอยู่ในรถ
อืม
ก็พาน้องไปที่กองร้อยแล้วก็ตอนที่น้องโทรหาหนูอ่ะน้องอยู่ที่กองร้อยค่ะโทรไปบอกว่าเนี่ยพี่ไอซ์มีคนแต่งตัวเหมือนอสเลยมาจับมาจับน้องที่ร้านพาน้องมาที่กองร้อยเขาบอกว่าให้ให้พี่ไอซ์มาเคลียร์หน่อยอ่าเคลียร์กับพี่ไอซ์หน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะถึงหนูว่าเคลียร์เคลียร์หนูก็ตอบไปว่าขอคุยกับเขาหน่อยขอต่อสายกับเจ้าหน้าที่หน่อยพอหนูคุยกับเจ้าหน้าที่แต่หนูคุยผ่าน Messenger ของของพนักงานนะคะไม่ได้ไม่ได้
อืม
ไม่ได้โทรหาเขาโดยตรงอะค่ะก็คุยกับเจ้าหน้าที่หนูก็ถามว่าเขาเป็นหน่วยงานไหนอะไรเขาก็ไม่ได้แจ้งให้หนูทราบหนูถามว่าหนูผิดข้อหาอะไรคือแจ้งข้อหาให้หนูหน่อยได้ไหมว่าที่ร้านหนูเนี่ยที่ที่จับเด็กไปเนี่ยคือผิดผิดข้อหาอะไรเขาก็แจ้งให้หนูไม่ได้ค่ะเขาว่าถ้าอยากจะจบเรื่องก็จ่ายเงินมาเลยหนึ่งหมื่น
อืม อืม อืม
ค่ะแล้วเสร็จทีนี้หนูว่าหนูจะจ่ายค่าอะไรก็เธอขายน้ำกระท่อมไงหนูก็ว่าแล้วขายน้ำกระท่อมเนี่ยมันผิดกฎหมายข้อไหนหนูขอทราบข้อกล่าวหาก่อนคือถ้าอย่างนั้นอ่ะพี่ดำเนินการแล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนได้เลยค่ะ
อืม
เขาก็บอกว่างั้นเขาไม่คุยแล้วเพราะเขาคุยกับหนูอะคุยไม่รู้เรื่อง
อืม
ก็เลยตัดสายไปค่ะ
แล้วคุยอยู่นานไหม
ก็ประมาณไม่เกินไม่ถึงสิบนาทีอะค่ะที่คุย
ก็คือมีการต่อรองเงินกัน
ใช่ค่ะก็คือต่อรองแบบไม่ไม่ยังไม่ถึงขั้นต่อรองค่ะตอนนั้นคือพอว่าหนูแจ้งเข้าไปว่าให้ส่งพนักงานสอบสวนได้เลยก็คือเพราะว่าตัวหนูเองอะหนูคิดว่าหนูอะมีใบอนุญาตใบประกอบการอะไรแบบนี้หลายอย่างด้วยอะค่ะอ่าหนูก็อยากทราบว่าหนูอะผิดข้อหาอะไรแต่เขาแจ้งให้แจ้งให้หนูทราบไม่ได้แต่เขาแค่เสนอมาว่าถ้าว่าอยากจะจบเรื่องอะก็ให้หนูอะจ่ายเงินให้เขาหนึ่งหมื่น
ทีเนี้ยตอน ตอน ตอนที่เขาเสนอเงินมา หนึ่งหมื่น เนี่ย เรามีการต่อรองเงินมาเหลือ ห้าพัน แล้วถูกไหม
ตอนนั้นอ่ะคือตัดตัดสายไปครั้งแรกอ่ะก็ก็ตัดสายไปเลยแล้วก็ทิ้งช่วงไปประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม
น้องเกดอ่ะโทรกลับมาหาหนูอีกครั้งบอกว่าพี่ไอซ์เขาอ่ะไม่คุยกับพี่แล้วนะแต่เขาคุยกับหนูว่าเขาลดให้เหลือแปดพันจากห้าจากจากหนึ่งหมื่นนะคะเหลือแปดพันแต่ว่าให้พี่โอนให้เขาภายในครึ่งชั่วโมงอ่าแล้วเสร็จทีนี้หนูก็ว่าจะให้พี่จ่ายในข้อหาอะไร
อืม
น้องทำผิดอะไรเราถ้าถ้าว่าเกิดว่าเป็นความผิดซึ่งหน้าหรือว่าเป็นความผิดที่เรากระทำความผิดจริงๆอ่ะให้เขาดำเนินคดีได้เลยพี่เป็นเจ้าของร้านพี่รับผิดชอบทุกอย่างน้องเป็นแค่ลูกจ้างน้องไม่ต้องกลัว
อืม
ไอ้ก็แจ้งน้องไปแบบนี้เขาก็บอกว่าเขาก็ พยายามที่จะข่มขู่ลูกน้องเราอะค่ะ คือว่าให้เธออะไปรีบจัดการนายจ้างเธออะคือแบบประมาณว่า
จี้ใช่ไหม
ใช่จี้จี้น้องอะค่ะให้ให้ให้มาจัดการเรื่องนี้เพราะว่านายจ้างเธออะคือไม่มีใจแล้วนะแบบนี้คือเขาทิ้งเธอกลางทางอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม คือประมาณว่าคือพูดหลอกให้บ้างว่าแบบเอ่อลุเจ้าเอ่อเถ้าแก่คือไม่เอาแล้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเอ่อถ้าว่าส่งส่งไปพนักงานสอบสวนนะเธอต้องไปขึ้นศาลเธอต้องมีประวัติคดีความนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็พอว่าสักประมาณสิบนาทีน้องเกดก็โทรมาหาหนูอีกครั้งหนึ่งว่าพี่ไอซ์เนี่ยสุดๆแล้วเขาลดให้แค่สี่พัน
อืม อืม
อืมก็จบเรื่องให้เลยค่ะ
ทีนี้
หลังจากที่ติดต่อกับน้องเขาคุยคุยคุยกับน้องเกดเสร็จอะค่ะสรุปว่าแฟนน้องเกดอะเป็นคนโอนเงินสี่พันบาทเข้าบัญชีน้องเกดแล้วก็น้องเกดก็ไปกดเงินที่ที่เซเว่นค่ะที่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม ที่เซเว่นที่สวนตูนแล้วก็ได้เอาเงินมาให้อันนี้น้องน้องแจ้งนะคะน้องแจ้งว่าได้เอาเงินมาให้กับกับผู้ชายสี่คนที่อยู่ในรถอะคือเอามาให้ตอนที่อยู่ในรถแล้วก็
อืม ก็คือไปกดเงินแล้วก็เอาเงินสดนี้มาให้ในรถ
กดเงินแล้วก็เอาเงินเอาเงินสดมาให้ในรถค่ะแล้วก็เขาก็พาน้องมาส่งที่บ้านโดยที่ว่ามายกลังวางไว้ที่บ้านน้องแล้วก็ส่งน้องที่บ้านค่ะ
แล้วก็ ทีเนี้ยเอ่อเรื่องอยอะไรเงี้ยก็คือไหนอธิบายหน่อยครับว่าว่าว่ายังไงบ้าง
ค่ะในส่วนของน้ำน้ำกระท่อมที่ร้านนะคะของไอซ์อ่ะจะใช้เป็นสูตรที่ว่าเป็นเป็นใบกระท่อมสดแล้วก็ต้มเอาน้ำแล้วก็เอาน้ำเนี่ยมาผสมกับน้ำเชื่อมอ่าไอซ์อ่ะมีใบอนุญาตเป็นใบอนุญาตของผสมเป็นใบอนุญาตผสมอาหารของเทศบาลเขารูปช้างแต่ว่าน้ำกระท่อมของไอซ์เนี่ยไม่ได้มีอย.รับรองรับรองทุกอย่างที่ว่าถูกต้องแต่ในส่วนของความผิดตรงนี้ค่ะถ้าเกิดว่าไอซ์ผิดไอซ์ก็จะรับผิดชอบในส่วนที่เป็นความผิดในส่วนของร้านนะคะคือรับผิดชอบอยู่แล้วแต่ว่าอยากให้เจ้าหน้าที่อะตรงนั้นอะบุคคลตรงนั้นอะคือแจ้งความผิดให้กับเราแจ้งข้อหาให้กับเราก่อนไม่ใช่มาขูดรีดเราแบบนี้อะค่ะ
คือให้เขาไปพอไปจับเสร็จให้ส่งตำรวจ
ให้ส่ง
ใช่
เจ้าหน้าที่
ตำรวจ
ค่ะให้
เลยใช่ไหมไม่ใช่
ตามหน้าที่เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คืออย่างน้อยอะคือได้แจ้งว่าน้องผิดข้อหาอะไรคือแจ้งให้เราได้ทราบอะค่ะ
ว่ามารีดทรัพย์ตบทรัพย์เราแบบนี้ใช่ไหมครับ
อืม
ว่าเราควรดำเนินการข้อผิดพลาดตรงนี้อะถ้าหนูผิดอะหนูผิดพลาดในในในด้านใดหนูก็จะได้ไปดำเนินการเพื่อที่ว่าจะทำให้มันถูกต้องอะค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้หนูก็ไม่รู้ว่าหนูอะผิดพลาดยังไงแล้วก็หนูก็ต้องเจอแบบนี้บ่อยไหมอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับแล้วก็วันนี้เดินทางมาที่สถานีตำรวจนี่คือยังไงบ้าง
ก็ก็จะมาแจ้งความดำเนินคดีค่ะจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็หนูก็ไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นเป็นใครชายสี่คนที่ไปที่ร้านนะคะแล้วก็ตอนนี้ลูกน้องหนูอ่ะก็อยู่ในความหวาดกลัวใช้ชีวิตแบบไม่ปกติสุขอะค่ะกลัวกลัวทุกอย่างตอนนี้ร้านก็ปิดอะค่ะเพราะว่ากลัวว่าจะจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกอะค่ะ
หลังจากที่มีกระแสข่าวออกไปใช่ไหมมีคนโทรมาหา มีคนโทรมาข่มขู่อะไรบ้างไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหม
ค่ะ
ล่าสุดนี้คือเอ่อได้หน่วยงานได้มีการติดต่อมาหรือยังครับ
ก็ก็ก็มีค่ะเป็น เป็นท่านปลัดอะค่ะจากศาลากลางนะคะติดต่อมาว่าจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนให้ในเรื่องของเคสเนี้ยค่ะว่าเป็นยังไงว่าเป็นใครอะไรเป็นอสจริงหรือเปล่าเป็น มาจากไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อันเนี้ยเราเรามีความเชื่อในกระบวนการของเจ้าหน้าที่มากน้อยแค่ไหนครับ
อันนี้เหรอคะอันนี้ก็เชื่อค่ะเพราะว่า <laughs> ก็ น่าจะน่าจะทำงานกันรวดเร็วแล้วก็ได้อยู่นะคะว่า
ครับ
แต่อยากจะฝากว่าให้ให้ติดตามให้หน่อยอะค่ะเพราะว่า หนูโดนโดนบ่อยโดนค่ะเคสแบบเนี้ย
อืม
อืม
ค่ะบ่อย
เออคือเราโดน เราโดนกี่ครั้งแล้วอะ
ก็หลายครั้งแล้วอะค่ะแต่คือที่หนูโดนอะคือหนูก็ไม่ทราบว่าเขาอะเป็นเป็นเจ้าหน้าที่จริงหรือเจ้าหน้าที่
ประมาณ
ไม่จริงอะค่ะแต่ก่อนหน้านี้คือหนูก็ไม่ได้มีใบอนุญาตผสมอาหารไม่ได้มีอะไรแต่หนูก็คิด
อืม
อืม
ว่าตรงนั้นน่ะหนูอาจจะมีความผิดหนูก็เลยไม่
ยอมอะ
ก็เลยยอมความไปอะค่ะ แต่แต่ตอนหลังนี่ก็คือหนูก็พยายามที่ว่าหาข้อบกพร่องของร้านจุดบกพร่องตรงไหนที่ว่าจะจะทำให้มันถูกกฎหมายอะไรให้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 ดีที่สุดอะค่ะว่ามันมันบกพร่องตรงไหนได้อีกอะไรแบบนี้หนูก็จะเอามาปรับแก้ไขอะค่ะ
ให้ อ่า ครับ เพราะมันเป็นอาชีพของเราด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อทางหน่วยงานนี้คือได้ดำเนินการอย่างไรบ้าง
ครับเอ่อเมื่อเอ่อเราทราบนะครับ ที่ปรากฏในสื่อเนี่ย เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะก็ให้แต่ละ ผบ.หน่วยแต่ละหน่วยเนี่ยก็ลองเช็คกำลังพล ของตนเองว่าในห่วงดังกล่าวเนี่ย ได้มีผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยได้ออกปฏิบัติภารกิจในบริเวณพื้นที่นี้ห่วงเวลานี้ อย่างไรบ้างนะครับก็ ก็จากการที่ได้ตรวจเช็คอันนี้ข้อมูลยังไม่ยืนยันนะเป็นการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้น ก็คาดว่าน่าจะเป็น ในส่วนของ เจ้าหน้าที่ในสังกัดของกองร้อยจังหวัดนะครับซึ่งก็ได้มอบหมายให้ผู้บังคับหน่วยนะครับท่านผบ.ร้อยเนี่ย ได้สั่งให้ รายงานชี้แจง มาเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับเพื่อ ทาง ฝ่ายอำนวยการเองก็จะได้ดำเนินการหากมีมูล ตามที่ปรากฏก็ต้องดำเนินการโดยเด็ดขาดนะครับก็คือเข้าสู่กระบวนการทางวินัย นะครับตั้งคณะกรรมการสอบและก็ลงโทษนะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยเราเองก็ต้องรับฟังข้อมูลทั้งทั้งสองด้านทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งในส่วนของฝ่ายผู้ร้องเอง และในฝ่ายของผู้ถูกร้องนะครับว่า ข้อมูลข้อเท็จจริงแล้วมันเป็นอย่างไรผิดถูกก็ว่ากันตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏแล้วก็คง มอบหมายให้คณะกรรมการที่ทางจังหวัดได้แต่งตั้งนะครับไปทำหน้าที่เพื่อค้นหาความเป็นจริงในตรงนั้น
สำสำหรับสำหรับเรื่องเนี้ยครับอ่าเบื้องต้นตอนเนี้ยครับ ทาง จังหวัดนั้นสั่ง ยังไงยังไงบ้างครับ
คือคือตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยเราตอนนี้เราแสวงหาข้อมูลก็คือหาตัวตุ๊กตานะว่า
ครับ
ตัวของผู้ถูกร้องเนี่ยประกอบด้วยใครบ้าง
ครับ
นะครับ ตัวของผู้ร้องเนี่ยตัวผู้ได้รับความเสียหายเนี่ยประกอบด้วยใครบ้างนะครับเพื่อที่จะ มอบหมายให้คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงอ่ะได้ลงไปค้นหาข้อมูล
ครับ แต่เราพอทราบแล้วใช่ไหมครับ
ครับอันนี้เราทราบเป็นตุ๊กตา
ครับ
แบบแบบตัวตุ๊กตาแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ถึงขั้นที่ลงไปพูดคุยเลย
ครับ ครับ
นะครับ
ถึงจะทราบความจริงชัดเจนแล้วสรุปได้
ก็เดี๋ยวก็คงจะใช้เวลาท่านป้องกันคิดว่าสักกี่วันน่าจะ โดยเร็วแล้วกันนะฮะเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยก็เดี๋ยวตอนนี้ในทางป้องกันเองท่านก็ยกร่างคำสั่งอยู่
ครับ
นะครับก็ใช้เวลาปกติแล้วก็คงไม่เกินเจ็ดวัน นะโดยหลัก
ครับ